79 ปีที่แล้ว ชาวยิวกว่า 6 ล้านคน ถูกสังหารในสงครามโลกครั้งที่สอง และกว่า1,100,000 ชีวิต เฝ้ารอวันตาย ใกล้วิมานหลังนี้ วิมานนาซี The Zone of Interest เรื่องราวของคุณสามีดีเด่น แถมยังอนาคตไกล วันๆเขาไม่สนใจสิ่งใด นอกจากการมุ่งมั่นทำงาน เพื่อผลประโยชน์ของชาติ และชีวิตที่ดีของครอบครัว
Lasst es euch schmecken.
วันหยุดพาลูกๆออกไปเล่น ตกดึกเขาก็อ่านนิทานให้ลูกๆฟังก่อนนอน
Und der Schwan neigte seinen Kopf und ruderte zum Ufer.
ทุกอย่างฟังดูสวยหรู แต่ทว่าชายคนนี้ เขาไม่ใช่คนธรรมดา แต่คือรูดอล์ฟ เฮิร์ส ผู้บัญชาการแห่งค่ายกักกันเอาชวิทซ์นรกบนดินที่โลกไม่มีวันลืม ในประวัติศาสตร์โลกภาพยนตร์ เรื่องราวของโศกนาฏกรรมฆ่าล้างเผ่าพันธุ์น้ำมือนาซี เคยถูกถ่ายทอดให้เห็นกันมามากมาย หลากหลายมุมมอง ตั้งแต่รอยยิ้มเล็กๆ อันแสนยิ่งใหญ่ของคุณพ่อผู้เสียสละใน Life is Beautiful การเอาชีวิตรอดของยอดนักเปียโนผู้ไม่ยอมให้เสียงดนตรี จางหายไปพร้อมกับสงครามใน The Pianist ชีวิตที่ได้แต่เฝ้ารอวันตายของคนเก็บศพชาวยิวด้วยกันเองใน Son of Saul และการเดิมพันหมดหน้าตักของชายเยอรมันผู้หวังช่วยชีวิตลูกจ้างชาวยิวให้รอดตายจากไฟสงครามใน Schindler's List ผลงานชิ้นเอกของพ่อมดแห่งฮอลลีวูดสตีเวน สปิลเบิร์กผู้ออกปากชมว่า The Zone of Interest เป็นหนังที่ว่าด้วยการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่ดีที่สุด
Das hier ist die Mauer vom Lager. Ja, das ist die Lagermauer. Also da haben wir auch noch Wein gepflanzt, damit das zuwächst, damit man das nicht mehr so sieht.
สิ่งที่ทำให้ผลงานชิ้นนี้แตกต่าง คือวิสัยทัศน์ของผู้กำกับชาวอังกฤษ อย่าง Jonathan Glazer ผู้เคยพาเราท่องโลกมนุษย์ ผ่านสายตาของอาคันตุกะจากต่างดาวใน Under the Skin ในขณะที่ผลงานทั้งหลายที่เราว่ามาต่างถูกบอกเล่าผ่านสายตาของผู้ถูกกระทำ The Zone of Interest คือกระจกต่างหน้าที่ส่องสะท้อนไปยังผู้กระทำพาผู้ชมย้อนกลับสู่ปี 1943 เยี่ยมเยือนวิมานนาซีของรูดอล์ฟ เฮิร์สผู้บังคับบัญชาค่ายกักกันเอาชวิทซ์ในช่วงเวลาที่เขากำลังออกแบบและพัฒนาวิธีการสังหารชาวยิวให้มีประสิทธิภาพขึ้นกว่าเคย
Erledigen Sie das.
Das werde ich. Ich weiß das Vertrauen zu schätzen, das Sie mir entgegenbringen.
หน้าที่ของผู้ชมคือการเฝ้าดูและสำรวจชีวิตอันผาสุกของครอบครัวเฮิร์สที่ต่างใช้ชีวิตในฝัน แม้ว่าอีกฟากของกำแพงจะเป็นขุมนรกที่พวกเขาบรรจงสร้างขึ้นมา นี่ไม่ใช่หนังเค้นอารมณ์ที่จะฉายภาพความโหดร้ายของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ แต่นี่คือภาพยนตร์ที่จะพาคนดูสำรวจชีวิตของครอบครัวที่ประวัติศาสตร์เรียกพวกเขาว่าปีศาจแต่แท้จริงแล้วมันกลับเรียบง่ายแต่ก็ชวนขนหัวลุกในแบบที่คาดไม่ถึง
Der Rudi nennt mich die Königin von Auschwitz.
ต้นกำเนิดของไอเดียมาจากนิยายในชื่อเดียวกันจากปี 2014 ของมาร์ติน อามิสที่บอกเล่าเรื่องแต่งของผู้บัญชาการค่ายกักกัน แต่เมื่อผู้กำกับ Jonathan Glazer ค้นพบว่าที่มาที่ไปของตัวละครในเรื่องต่างมีรากฐานมาจากคนจริงในประวัติศาสตร์อย่างตระกูลเฮิร์ส เขาเลยตัดสินใจถอดชื่อสมมุติออกไปทั้งหมด แล้วแทนที่ด้วยชื่อของคนจริง ก่อนจะกลับไปค้นคว้าประวัติศาสตร์และทำซ้ำมันขึ้นมาใหม่อีกครั้ง โดยเขาเน้นย้ำว่าหนังเรื่องนี้ไม่ใช่บทบันทึก ไม่ใช่บทเรียนวิชาประวัติศาสตร์ แต่เป็นคำเตือนว่าความชั่วร้ายนั้นซ่อนตัวอยู่ได้ทุกที่ แม้กระทั่งในตัวของเราเอง เพื่อให้ผู้ชมได้ตระหนักถึงความเป็นจริง ผู้กำกับ Jonathan Glazer และผู้กำกับภาพลูคัสซาวต้องการให้ภาพที่ปรากฏบนจอถูกถ่ายทอดผ่านเลนส์ยุคใหม่ สีสด คมชัด แข็งกระด้าง ราวกับโศกนาฏกรรมครั้งนี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานที่ผ่านมา นำไปสู่วิธีการถ่ายทำที่แตกต่าง ทีมงานได้เนรมิตวิมานนาซีขึ้นมาใหม่ ใกล้เคียงกับของจริงแทบทุกรายละเอียด ก่อนที่พวกเขาจะซ่อนกล้องไว้มุมต่างๆในบ้าน มากมายนับ10ตัว แล้วปล่อยให้นักแสดงเดินเข้าฉากสวมบทแบบ role play ใช้ชีวิตเป็นนาซี ตั้งแต่ตื่นนอน ยันเข้านอน โดยไม่มีการจัดแสง ไม่มีทีมงานย่างกรายเข้าไปในบ้าน มีเพียงนาซีที่อยู่อาศัย
Sometimes we were filming scenes in three rooms simultaneously. The idea was to try and be invisible to the actors, to create an arena for them and watch their behavior within that arena. It gave us the ability to kind of capture things in real time, which is so important to create present tense as an experience.
มันคือบทบาทที่ท้าทายสำหรับสองนักแสดงชาวเยอรมัน คริสเตียนฟรีเดล และแซนดราโฮเลอร์ ที่ต้องรับบทเป็นปีศาจในประวัติศาสตร์ชาติของตัวเอง
I decided to be a part of it. It was really kind of a painful decision. I had a lot to think about, a lot of meetings with Jonathan, a lot of talking with my family if it's a good idea to be involved.
เขาและเธอต้องมองข้ามข้อเท็จจริง เพื่อมอบชีวิตแก่ Ignorant ผู้ไม่รู้ไม่เห็น ไม่คิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหลังกำแพงปูน เป็นสิ่งชั่วร้าย
John said for me to create this character, to dive into his darkness, if you speak the truth, then lie with your eyes. And if your eyes tell the truth, then lie with your mouth. And that was really important that we don't feel his real thoughts. We see him as a normal, sometimes boring person, but we don't see him act like a perpetrator.
ทั้งสองตัวละครเอกจะไม่ได้เป็นคนชั่ววิปริตเหมือนภาพจำในหนังมากมายที่เคยถ่ายทอด เขาและเธอจะเป็นเพียงแค่คนธรรมดาทั่วไป เหมือนกับพวกเราทุกคน ตอกย้ำว่าการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เกิดขึ้นจากการตัดสินใจของเพื่อนมนุษย์ที่ทำต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน และคำว่าปีศาจอาจเป็นเพียงแค่ชื่อเรียกแก่ด้านมืดของมนุษย์ แม้ว่าตัวหนังจะไม่มีภาพอันโหดร้ายให้เห็นแม้เพียงนิด แต่ผู้ชมจะได้ยินเสียงทุกสิ่งที่เกิดขึ้นหลังกำแพง ในขณะที่ผู้กำกับสร้างสรรค์ภาพชีวิตอันงดงามของเหล่านาซี ผู้ออกแบบเสียงอย่างจอห์นนี่เบิร์นส์จากหนังระทึกขวัญอย่างโนบ ต้องออกแบบเสียงที่ไม่ต่างอะไรกับฝันร้ายที่กึกก้องกังวาน หน้าที่ของเขาคือการประกอบโลกทั้งสองใบเข้าด้วยกัน โดยเหล่าผู้สร้างเขาเชื่อว่า ผู้ชมน่าจะเคยเห็นภาพโศกนาฏกรรมครั้งนี้มาซ้ำแล้วซ้ำเล่าทั้งในหนังและสารคดี การให้ได้ยินแค่เสียงจะเป็นตัวกระตุ้นต่อมความทรงจำของผู้ชมโดยอัตโนมัติ มันคือวิธีการอันแสนเรียบง่าย แต่จะสะเทือนส่วนประสาทของคนดูอย่างที่ไม่เคยสัมผัสที่ไหนมาก่อน
Die fanden das großartig.
Die herrliche Zeit, die wir im gastlichen Hause Höss verlebten, wird immer mit zu unseren schönsten Urlaubserinnerungen gehören. Im Osten steht unser Morgen. Herzlichen Dank für eure nationalsozialistische Gastfreundschaft.
วิมานนาซี The Zone of Interest 7 มีนาคม ในโรงภาพยนตร์ พิสูจน์ความเยี่ยมของสุดยอดภาพยนตร์แห่งยุค เข้าชิง 5 รางวัลออสการ์ ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า คุณอยากลองไปเยี่ยมวิมานนาซีสักครั้งไหม ถ้าคุณรักภาพยนตร์ ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง หลากหลายกว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ Just Do It พิมพ์จะลีดภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย